รุ่นนี้ขับง่ายขี่สบายมือครับผม ราคาตอนนี้จบอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม ท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้ครับ วันนี้มาดูพ่วงข้างพร้อมหลังคาครับผม ตอนนี้ลูกค้าสั่งพ่วงข้างสีแดงทั้งหมดเลยครับผม ทั้งแดงทั้งโครงแล้วก็ทั้งพ่วงข้างครับ ส่วนผ้าใบลูกค้าเอาสีน้ำเงินครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น หกสิบห้าคูณร้อยครับผม หกสิบห้า นั่นก็คือความกว้างตรงนี้ครับผม ตรงพื้นที่ใช้งานตรงนี้กว้าง หกสิบห้า เซนติเมตรครับผม ยาว หนึ่งร้อย เซนครับผม ตั้งแต่ประตูท้ายตรงนี้จนถึงกระจังหน้าตรงนู้นครับผม หนึ่งร้อย เซนติเมตร ประตูท้ายตรงนี้จะเปิดได้นะครับผม ประตูท้ายสามารถเปิดได้ครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น หกสิบห้าคูณร้อยครับผม อันนี้งานสีแดงทั้งคันครับผม มาดูตัวสวิงอาร์มนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสวิงอาร์มเหล็กรางน้ำสองนิ้วครับผม ตัวนี้จะเป็นเพลาใหม่เลยครับผม เป็นเพลาใหม่ เพลามอเตอร์ไซค์ใหม่ แกนใหม่ครับผม ดีไซน์ตัวสวิงอาร์มก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งแบบนี้จะรับน้ำหนักได้เยอะครับผม แข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะครับ ตัวโช้คที่ลูกค้าได้นะครับผมก็จะเป็นโช้คใหม่หนึ่งคู่แบบนี้ครับ ก็จะเป็นโช้คใหม่แกะกล่องแบบนี้เลยครับ เป็นโช้คหนึ่งคู่ครับผม ชุดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม หลังคาพร้อมพ่วงชุดนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ท่านไหนอยู่ใกล้แวะเข้ามาติดที่ร้านได้เลยนะครับผม หากท่านไหนอยู่ไกลก็โทรมาสั่งซื้อได้นะครับผม ก็จะได้เหมือนรีวิวนี่เลยครับผม ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เราจัดส่งให้ครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม อยู่ต่างจังหวัดสามารถโทรมาสั่งได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับผม งานเหล็กที่ใช้ในการผลิตนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแป๊บประปาปลายเรียบคาดแดงครับผม ตัวนี้งานดิบที่ยังไม่ได้พ่นสีครับ นี่ครับผม งานเชื่อมเสร็จเรียบร้อยครับ เหล็กก็จะเป็นเหล็กขาวแบบนี้นะครับผม เราใช้เหล็กขาวในการผลิตครับผม ส่วนงานเชื่อมก็นี่ทีมงานช่างเชื่อมครับผมก็ใช้ตู้เชื่อมแบบ ซี โอ ทู ครับ รอยเชื่อม ซี โอ ทู แผลเชื่อมก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้เชื่อมเต็มทุกแผลครับผม รับประกันความแข็งแรงเลยครับผมรุ่นนี้ ที่หน้าร้านก็จะมีหลายคันนะครับผม หลายรุ่นหลายราคาครับผมที่หน้าร้าน ลูกค้าต้องการสั่งออนไลน์ก็สามารถโทรมาสั่งได้นะครับผม อย่างคันนี้ที่เห็นอยู่ก็อยู่ที่ สี่พัน บาทครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม รุ่นนี้ สี่พัน บาทครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง คันนี้ สามพันแปดร้อย ครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม รุ่นนี้ ห้าพันห้าร้อย ครับ เจ็ดสิบคูณร้อยยี่ รุ่นใหญ่ไซส์พี่เบิ้มครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม รุ่นนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทาง เป็น เจ็ดสิบคูณร้อยยี่ ครับ โช้คสี่ตัวล้อแม็กยางใหม่ครับผม รุ่นนี้ ราคาแพงสุดครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ถ้ามาซื้อที่หน้าร้านเมื่อกี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับผม ราคาหน้าร้าน โปรโมชั่นออนไลน์สามารถสั่งได้นะครับผม ราคาพิเศษครับผม รถเกียร์ออโต้แบบนี้ก็ติดพ่วงข้างได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการใช้งานครับผม ติดตั้งได้เหมือนกันเกียร์ออโต้ครับผม ใช้งานได้ครับผม สะดวกครับ ขับง่ายขี่สบายมือครับผม รถเกียร์ออโต้ ใครว่าติดไม่ได้ อันนั้นก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนครับผม อันนี้เราติด พ่วงข้างติดเทรลเลอร์ลากของ ก็ติดได้ลากได้เหมือนกันครับผม รุ่นนี้จะเป็นงานตะกุยดินครับตะกุยโคลนตัวนี้เป็น เอ็กซ์ วัน รุ่นรุ่นมีโซ่ครับผม รุ่นนี้สำหรับพ่วงข้างนะครับผมติดได้ครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบโซ่แบบสายพานก็ติดได้เหมือนกันครับผม อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการใช้งานของลูกค้าครับผม เราเป็นคนใช้งานครับผมอย่าไปฟังคนอื่น ครับส่วนหลังคาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้รอลูกค้าเอารถมอเตอร์ไซค์มาติดครับผมตัวล้ออันนี้ลูกค้าจะนำล้อมาเองครับผม ซึ่งจริงๆราคา เจ็ดพันห้าร้อย นี้เรามีล้อให้ด้วยนะครับผมแต่นี้ลูกค้าต้องการนำล้อมาเองครับก็เดี๋ยวมีส่วนต่างอีกทีนึงครับผมหักลบส่วนต่างให้อีกทีครับ โอเคครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับ